คนรวยไม่จำเป็นต้องมีประกันชีวิตครับ เพราะเขามีกำลังจ่ายทุกอย่างได้เอง ทำไมคนรวยถึงยังซื้อประกันชีวิตอยู่ วันนี้ผมมี ห้า เหตุผลที่คนรวยเลือกซื้อประกันชีวิตมาเล่าให้ฟังกันครับ หนึ่ง ครับ เพื่อรักษาความมั่นคง คนรวยรู้ดีว่าหลังจากเขาจากไปแล้วทรัพย์สินทั้งหมดที่สร้างมาต้องเสียภาษีมรดก เพื่อเตรียมเงินก้อนให้ทายาทนำไปจ่ายภาษี โดยไม่ต้องขายทรัพย์สินที่มีค่าออกไป เคสที่พบเห็นบ่อยครับ ในต่างประเทศคือทายาทไม่มีเงินจ่ายภาษีมรดกทำให้ทรัพย์สินตกเป็นของรัฐอย่างน่าเสียดายครับ ข้อที่สองครับ เพื่อสร้างมรดกก้อนสุดท้ายให้ทายาท คนรวยรู้ว่าทุกคนต้องจากโลกนี้ไป และยังมีทางเลือกสามแบบ หนึ่งครับ ทิ้งหนี้สินไว้ให้คนข้างหลัง สองครับ จากไปแบบไม่มีอะไรเหลือ สามครับ จากไปพร้อมมรดกให้คนข้างหลัง แน่นอนครับ คนส่วนใหญ่เลือกแบบที่สามครับ โดยใช้ประกันชีวิตสร้างทรัพย์สินก้อนสุดท้ายเพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานครับ สามครับ เพื่อเสริมสภาพคล่องในช่วงเวลาสำคัญ เมื่อคนรวยจากไปทรัพย์สินมักถูกอายัด หรือต้องผ่านขั้นตอนทางกฎหมาย เช่น แต่งตั้งผู้จัดการมรดกเอ่ย และดำเนินการคดีในศาล ซึ่งใช้เวลาในช่วงนั้นครอบครัวต้องการเงินสดเพื่อดำรงชีวิต และประกันชีวิตคือคำตอบ เพราะเงินสินไหมทดแทนไม่สามารถถูกอายัดได้ครับ ข้อที่สี่แล้วครับ เงินสินไหมทดแทนปลอดภาษี ข้อดีของคนรวยที่ชื่นชอบที่สุดเงินจากประกันชีวิตไม่เสียภาษี หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ บริษัทจ่ายเท่าไหร่ทายาทหรือผู้รับผลประโยชน์ก็ได้รับเต็มจำนวนครับ ข้อที่ห้าครับ สะดวกปลอดภัยกรมธรรม์ประกันชีวิตเปรียบเสมือนพินัยกรรม ไม่ยุ่งยากไม่ต้องเสียเงินจ้างทนายหรือจัดการเอกสารที่ซับซ้อน มีตัวแทนคอยช่วยเหลือดำเนินการทุกขั้นตอนพร้อมกฎหมายรองรับชัดเจนครับ นี่เป็นเพียงบางส่วนของประโยชน์ของการประกันชีวิตครับ ถ้าคุณอยากวางแผนประกันชีวิต สุขภาพ เงินออม หรือประกันเพื่อมรดกทักแชทมาคุยกับผมได้เลยนะครับ ยินดีให้คำปรึกษา ผมอภิชาติประกันโดนใจ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ